Music licensing reimagined.
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล test นะฮะ test หนึ่งสอง test หนึ่งสอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องเจ้าป่าเขย่าโลงนะครับ อ่า วันนี้ผมก็มีรายการใหม่นะครับ อ่า ผมโก้นะครับ โก้เจ้าป่าเขย่าโลง รายการใหม่โปสเตอร์สีเขียวนะครับอ่ะเรามาทบทวนกันก่อนนะฮะ ช่องเจ้าป่าเขย่าโลงนะครับ จะมีห้า playlist นะครับผม playlist ที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นเจ้าป่าเขย่าโลง เป็นการพูดคุยหนังที่เข้าฉายในโรงนะฮะ หรือว่ารีวิวหนังที่เข้าฉายไปนะฮะ โปสเตอร์สีเหลือง playlist ที่สองเนี่ย จะเป็นเจ้าป่าเขย่า box office นะครับ เป็นโปสเตอร์สีแดงนะครับผม จะมีเป็นการพูดคุยอัปเดตข่าวนะฮะ เกี่ยวกับ box office แต่ละสัปดาห์ทุกวันจันทร์นะครับ playlist ที่สามจะเป็นเจ้าป่าเขย่ารีเมค เป็นการพูดถึงหนังรีเมคที่น่าสนใจนะครับ โปสเตอร์สีฟ้า playlist ที่สี่เนี่ย เจ้าป่าเขย่าตัวอย่าง เป็นการ reaction ตัวอย่างหนังใหม่นะครับ จะไม่มีโปสเตอร์นะฮะ จะเป็นภาพหนังที่จะ reaction กันนะครับ ส่วนโปสเตอร์สุดท้าย playlist ที่ห้านะฮะเนี่ยฮะ เป็นรายการใหม่แล้วก็ตอนแรกนะครับ โปสเตอร์สีเขียว เจ้าป่าเขย่ากองนะครับผม จะเป็นการพูดคุยนะฮะ กองถ่ายหนังที่น่าสนใจแล้วก็ความเคลื่อนไหวของกองถ่ายนะครับ อ่า อันนี้เป็นตอนแรกนะครับ อันนี้ผมก็ลองทำดูนะฮะว่า อ่า มันน่าสนใจอะไรไหมนะครับผม โอเคนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ อ่า นะครับ เมื่อสองวันก่อนนะครับ ผมได้ดูหนังนะฮะ เป็นหนัง Netflix เรื่องหนึ่งนะฮะ อ่า ชื่อเรื่อง Kate นะครับ ไอ้เรื่อง Kate เนี่ย ผมอะ ตอนแรกอะผมดูนะฮะ ผมก็ไม่ไม่รู้ว่า เฮ้ย มัน มันถ่ายที่ไทยนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้ตึกราบ้านช่องต่างๆอะฮะ มันเหมือนกับโตเกียวที่ญี่ปุ่นเลยอะ ผมก็ดูไปอย่างเงี้ย แล้วผมก็มาแบบ ผมมา เปิดเน็ตดูอ่ะ เออ แล้วก็มันมีข่าวว่าถ่ายที่ที่ไทยอะไรเงี้ย อืม เขาเข้ามาถ่ายอะครับ ช่วงปลายปีหกสอง ก็คือเป็นช่วงที่ก่อนโควิดระลอกแรกอะครับ นั่นแหละ เป็นช่วงแบบ อ่า หน้าฝนอะไรเงี้ยฮะ เขาก็มาถ่ายเนี่ย Kate นำแสดงโดยแมรี่อลิซาเบธวินตีสนะครับ อืม จาก Ten Cloverfield Lane และ The Thing เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะฮะ มันก็เป็นหนังแอคชั่นอะไรอย่างงี้ฮะ แล้วทีนี้ฮะ เขายกกองมาถ่ายเนี่ย สองเดือนนะฮะ ถือว่านานทีเดียวนะครับ สองเดือนเนี่ย ถ่ายหลายฉากแน่ฮะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่านะ อืม อ่ะ ไอ้แล้วไอ้ฉากที่แบบ ถ้าเกิดคนที่ดูแล้วอ่ะ แล้วก็จะจำได้นะฮะ เช่นฉากนี้อะครับ ไอ้ฉากที่มันขับรถ ขับรถไล่ล่าหนี ขับรถหนีดีกว่า แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี อะครับ ที่รถ เป็นรถ อ่า ไคโดะเลเซอร์นะฮะ ที่ญี่ปุ่น ไคโดะเลเซอร์เนี่ย เขาก็ขับ ไอ้ฉากเนี่ย ถ่ายที่ไทย แต่ผมรู้แล้วแหละ เพราะผมดูแล้วมันใช้ ใช้ ซี จี แต่ว่าไม่รู้ว่ามันถ่ายที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ เขาก็ใช้ ซี จี อะฮะ แล้วก็ตกแต่งข้าง อ่า ข้างรถนะครับ ตึกราบ้านช่องอ่ะ ให้เป็นโตเกียว อืม โดยมาใช้ ซี จี ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่า นะฮะ อ่า แล้วก็ไอ้ผู้กำกับอะครับ ผู้กำกับของหนังเนี่ย หนัง Kate เนี่ย เขาก็บอกว่าเนี่ย เอ้ย มาถ่ายที่ไทยอะครับ มันทำงานเขาก็ต้องทำงานหนัก แล้วก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ เพราะว่ามันถ่ายช่วงไอ้เนี้ยฮะ ช่วงมรสุม ช่วงฝนตกอะไรเงี้ย มัน มันมีความเฉอะแฉะฮะ มีความเฉอะแฉะต่างๆ ใช่ไหมครับ มันทำให้แบบทำงานได้น่า อ่า มีความกังวล กังวลใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่ แล้วที แล้วทีนี้อะฮะ อ่า เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ที่ไทย แล้วก็ตกแต่งข้างๆอะครับ แต่ง แต่งข้างๆให้เป็นเหมือนกับโตเกียวอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะ มีความชื้นเห็นไหมครับ มี มีฝนตกอ่ะ ตกช่วงนั้นนะฮะ ฝนตก โอเค ต่อ อืม ผมชอบฉากนี้มากเลยอ่ะ มันในหนังนะ มันเท่อ่ะ เท่ดีอ่ะ แมรี่อลิซาเบธอ่ะ คาบบุหรี่อ่ะ แล้วก็ใส่แว่นดำ แล้วแว่นดำไม่ใช่แว่นแบบเดอะแมทริกนะ เป็นแว่นแบบเก๋อ่ะ เก๋ไก๋อ่ะ แล้วก็มีสโลฉากเนี้ย สโลใช่ไหมฮะ แล้วก็ข้างหลังอ่ะ มันจะเป็นพวก พวกยากูซ่าครับ มาแบบ มาข้างหลังแล้วก็ไปถล่มกับอีกกับอีกแก๊งหนึ่งเนี่ยไอ้ฉากเนี้ยเท่ไปดูในในหนังนะฮะ ใน Netflix อ่ะ เจ๋งดีอ่ะ แล้วทีนี้ฮะอ่า พอกองถ่ายเข้ามาเนี่ยถ่ายสองเดือนใช่ไหมมาไทยเนี่ย มันก็เป็นผลดีต่อไทยนะ เพราะว่า เขาก็นำอันเนี้ยเม็ดเงินนะครับ ตัวเงินมาในไทยเนี่ย เยอะนะ สองเดือนเนี่ยสี่ร้อยล้านบาทนะครับ สี่ร้อยล้านนะฮะอืมก็ สิบล้านเหรียญเนี่ยประมาณอ่ะ สิบล้านนิดๆอืมเข้ามาเนี่ย มันทำให้เกิดการอะไรการจ้างงาน ไปยังธุรกิจต่างๆใช่ไหมฮะ แล้วก็มันก็หมุนเวียน ในระบบเศรษฐกิจของเราอะเนี่ยฮะนี่เรื่องเดียวนะครับสี่สี่ร้อยล้านอะฮะ อืม แล้วไอ้เรื่อง Kate เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแรกนะครับ ของ Netflix นะ ที่เข้ามาถ่าย มันมีก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่า เช่นอะไรบ้าง เช่น หนังคริสแฮมเวิร์ธนะฮะ Extraction ที่เป็นหนังแอคชั่นอะ ฉากที่บังคลาเทศอะครับ อันนี้ถ่ายที่ไทยนะฮะ แล้วก็ หนังแชดวิกบอสแมน แบล็กแพนเทอร์ที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ เรื่อง Da Five Bloods อ่าเป็นอะไรนะ อดีตทหารสงครามเวียดนาม คือในหนังอะฉากเวียดนามอะครับ ถ่ายที่ไทย แล้วก็สมัยก่อนนะฮะ หนังพวกสงครามเวียดนามเนี่ย ถ่ายที่ไทยเยอะมาก อืม หรือว่าหนังที่ไอเนี่ย เขมรแดงอะครับ ถ่ายที่ไทยเยอะ พวกนี้ฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็ ที่เขามาถ่ายที่ไทยเนี่ยเขาต้องเขาก็ต้องมองหลายๆอย่างนะฮะ พวกกองฮอลลีวูดอ่ะ เขามองเรื่องของการขออนุญาตไง เพราะว่าบ้านเราอ่ะเป็นเมืองท่องเที่ยว ได้รายได้หลักอ่ะจากท่องเที่ยวอ่ะเยอะ จี ดี พี จากการท่องเที่ยวอ่ะมันเยอะมากไงฮะ ประเทศไทยเนี่ยก็เลยขออนุญาตแล้วก็เข้ามาถ่ายได้ง่าย ไม่เหมือนประเทศที่ เจริญแล้วที่เขามีอุตสาหกรรมที่เขาส่งออกเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ย รายได้เข้ามาจากเทคโนโลยีหรืออุตสาหกรรมอ่ะ การท่องเที่ยวก็เลยเป็นรองๆไงฮะ แต่ของเราอ่ะพอ การท่องเที่ยวเป็นหลักใช่ไหมฮะ พอกองถ่ายมาถ่าย location สถานที่ที่สวยงามในบ้านเราอ่ะ ไปสู่ สายตาชาวโลก อ่าคนที่ดูหนังเนี่ยพอเขาเห็น location ใช่ไหม เขาก็อยากจะมาใช่ไหมครับบ้านเมืองสวยงาม อ่าหรือว่ามาตามรอยหนังอืมอ่าเช่นอะไรเนี่ยที่เกาหลีอะครับแดจังกึมหรือว่า อ่า หรือว่าเกมเลย ง่ายๆ เกมล่าสุดนะฮะ Ghost of Tsushima ฮะ อ่า ตามไป ไปเกาะซึชิมะ เมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักหรอก <laughs> ใช่ไหมฮะ เกาะซึชิมะ เกาะเล็กๆอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ ใครจะไปรู้จักใช่ไหม แต่ว่าพอเกมมาเนี่ย โอ้ ไปหาดูกัน ไปดูประวัติศาสตร์อะไรกันอะไรเงี้ย โอ้ ไปตามรอยกันนะฮะ เห็นไหม เกาะซึชิมะฮะ เนี่ยฮะ ง่ายๆเลยอ่ะ มันก็เป็นการได้เงินหาเงินอย่างง่ายๆนะ ผมว่าหาเงินของประเทศนั้นอย่างง่ายๆอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องอะไรซับซ้อนอ่ะ ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรใช่ไหม อ่า ทีนี้ เรื่องหลักเนี่ย เป็นเรื่องน่าสนใจนะฮะ ก็คือว่ามันมีข้อมูลนะครับ จากอันเนี้ยกรมการท่องเที่ยวฮะ เมื่อช่วงกลางปี หกสี่ เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย กองกิจการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ต่างประเทศนะฮะ เขาก็เปิดความน่าสนใจ เช่นการขออนุญาตอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะ มันก็ อันนี้ทำมาปีที่แล้วอะไรละ มีการเหมือนกับคืนเงิน คืนเงินนะฮะ มาถ่ายบ้านเราอ่ะล่ะ คืนเงิน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ เห็นไหมฮะ มีการคืนเงินอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเอาเงินมาลงเยอะเนี่ย ก็คืนเยอะนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหมฮะ ลงห้าร้อยล้านนะครับ คืนร้อยล้าน อืม ประมาณนะ อันนี้ผมพูดประมาณ ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะ ลงพันล้าน คืนสองร้อยล้าน อะไรอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหมฮะ เขาก็จะมีการแบบเชิญชวนให้มาถ่าย แล้วก็มา มาลงทุนที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะคืนเงินให้นะฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีเนี้ย ในแต่ละปีเนี่ย กรมการท่องเที่ยวอะฮะ เขาก็ทำว่าเป็นข้อมูลว่าแต่ละปีอ่ะ มีหนังมาถ่ายที่บ้านเราอ่ะ กี่เรื่อง แล้วก็ประเทศไทยเราอ่ะครับ มีรายได้จากกองถ่ายเหล่านี้เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ อ่านะครับ ตรงเนี้ยฮะ น่าสนใจมากนะครับ ผมก็มีข้อมูลมาดูกันนะฮะ อันนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ปีห้าเก้าถึงหกสี่นะครับ ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ แต่หกสี่ยังไม่จบไง หกสี่ อันนี้มันเพิ่งอะไรอ่ะ กันยา ยังเหลืออีกไตรมาสหนึ่งอะครับ ยังเหลืออีกสามเดือนนะครับ อ่า ก็คือประมาณห้าปี ห้าปีเต็มๆกับ กับเก้าเดือน อันนะฮะ ทีนี้ฮะ เรามาดูปีแรกกันก่อน ปีห้าเก้า เนี่ย ไอ้สีม่วงเนี่ย เรื่องนะฮะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่อง เยอะนะ ข้อมูลเนี่ย ที่เขาบอกมานะ ข้อมูลตามที่เขาบอกมา กรม อ่า กรมการท่องเที่ยวอะฮะ เจ็ดสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่อง รายได้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท อืม สองพันสามร้อย ล้านบาทฮะ อืม เฉลี่ยต่อเรื่องเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะ พอปี หกสิบ นี่ฮะ ปี หกสิบ แปดร้อยสิบ เรื่อง รายได้ สามพัน ล้าน อ๋อ เริ่มขึ้นมาแล้วฮะ อาจจะมีหนังที่แบบลงทุนสูงขึ้นมาบ้างอะฮะ มันทำให้ตัวเลขรายได้ดีดขึ้นมา พอปีที่สามเนี่ย เจ็ดร้อยสิบสี่ เรื่อง สามพันหนึ่ง ปี หกหนึ่ง โอ้ย พอปี หกสอง เนี่ย โอ้โห หนังฟอร์มยักษ์อ่ะ น่าจะเป็นฟาสนะ ผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะ แล้วก็เรื่องอื่นด้วยแหละ แต่ว่าเนี่ย หกสอง เนี่ย น่าจะฟาสเข้ามาถ่ายนะ ผมว่า ไอ้ฟาสเก้าอ่ะ สี่พันแปดร้อยหกสิบสาม ล้าน เป็นปี ปีทองนะ ปีนี้ฮะ รายได้เกือบ ห้าพัน นะครับ เกือบ ห้าพัน ล้านนะ แต่คราวนี้ที่สังเกตง่ายๆคือจำนวนเรื่องอะครับ มันก็จะประมาณเดียวกันนะ นะครับ ก็คือ เจ็ดร้อย กว่าเรื่องต่อปี นี่ฮะ เจ็ดร้อย กว่า แล้วก็ตัวเลขเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านต่อปี แต่ปี หกสอง อ่ะ เกือบ ห้าพัน ล้านเลย ถือว่าเยอะ เยอะนะฮะ แล้วปี หกสาม เนี่ย โควิดมาแล้วฮะ โควิดมาแล้ว ก็เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เรื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน อันนี้คือเขา เขาล็อกดาวน์อะไรกันไปหมดแล้วไง มีวิกฤตการณ์ไงฮะ ก็หยุดไปละ หยุดถ่ายอะไรไป อ่า ปี หกสี่ ปีนี้นะฮะ ก็น้อยนะ เพราะเราบ้านเราล็อกดาวน์เจอหนัก ระลอกสามอะ ระลอกสามหนัก สามสิบเอ็ด เรื่อง หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ โอเคนะ ต่อนะครับ ต่อ ต่อไป ทีเนี้ย เนี่ยฮะ ปี หกสอง อ่ะ ปีทองของเขา ปีทองของไทยเราเนี่ย สี่พันแปดร้อย ล้านใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้นจากปี หกหนึ่ง เนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ใช่ ห้าสิบห้า เนี่ย มันก็ส่งให้เกิดอะไรบ้าง สร้างงานและกระจายรายได้แน่นอนอยู่แล้วฮะ ผู้ประกอบการด้านภาพยนตร์ โรงแรมที่พักสำคัญนะ โรงแรมที่พักนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเขาจะได้แน่นอน อาหารร้านค้าอันนี้ก็ใช่ ผู้ให้บริการเดินทาง อ่า รถเช่า เรือ สนามบินนะครับ อ่า โอเคนะฮะ ใช่ สถานที่ท่องเที่ยว โอเค ใช่ฮะ อ่า อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญนะ สำคัญที่สุด ก็คือเป็นโน้ตฮาวอะฮะ เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเขาอะครับ เพิ่มพูนประสบการณ์เอา ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานกับเขาอะ แล้วก็ไม่ได้ประสบการณ์ใช่ไหมฮะ เราจะไม่ได้โน้ตฮาว การทำงานของทีมงานไทย นี่ฮะสำคัญ สร้างโอกาสในการเรียนรู้และเพิ่มพูนประสบการณ์การทำงานของทีมงานไทยนะฮะ ไม่ใช่เป็นตัวเงินแต่เป็น เป็นองค์ความรู้ประสบการณ์ อืม โอเคนะ ต่อ ต่อนะครับ ต่อ อ่า ทีนี้ฮะ ในปีหกสามอ่ะ กองถ่ายของประเทศเหล่านี้นะครับ ห้าประเทศที่ทำที่สร้างรายได้ให้ไทยนะฮะ ก็คืออันดับหนึ่งเนี่ย สหรัฐอเมริกานะฮะ สี่ร้อยล้านนะครับ ปีหกสาม ปีที่โควิดนะฮะ แต่โควิดยัง ยังไม่รุนแรง ไม่เหมือนระลอกสามนะครับ แล้วก็อันดับสอง ฮ่องกงนะฮะ หนังฮ่องกงเนี่ย สามร้อยล้าน ยู เค สหราชอาณาจักร สองร้อยสี่ อินเดีย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เห็นไหมฮะ เมื่อวานผมพูดไง หนังอินเดียเนี่ย เห็นไหมฮะ เขาก็มาถ่ายเราเยอะนะ มา มาถ่ายไทยอะครับ เยอะ หนังอินเดีย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จีน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ก็คือเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ประเทศเหล่านี้เขาส่งออกภาพยนตร์ที่เขาทำอ่ะไปขายต่างประเทศด้วยนะครับ หนังฮ่องกงอ่ะ หนังอังกฤษ อเมริกา ฮอลลีวูด หนังบอลิวูดของอินเดีย หนังจีนเห็นไหมฮะ เนี่ย ขาย ขายทั่วโลกอ่ะ พวกเนี้ย โอเค ต่อนะครับ อ่ะ ทีนี้ฮะ ปิดท้ายนะฮะ ปิดท้ายด้วย อ่า คือปีหกสี่อ่ะ กรมการท่องเที่ยวอ่ะครับ เขาก็ได้ทำอันดับ เนี่ยฮะ หกอันดับจังหวัดที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศสูงสุดนะฮะ มกราถึงสิงหาคม ก็คือ แปด เดือนนะฮะ มี ห้าสิบเจ็ด เรื่อง ห้าสิบเจ็ด เรื่องนะครับ เนี่ย มีอันดับหนึ่งนะครับ กรุงเทพนะฮะ สามสิบห้า เรื่อง เยอะสุดนะครับ กรุงเทพเนี่ย สอง ภูเก็ตนะครับ สิบ เรื่อง อู้ต่างกันเยอะเลยนะครับ กรุงเทพกับภูเก็ตต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่อง อันดับสาม สมุทรปราการ แปด เรื่องนะฮะ อันดับสี่ ปทุม หก เรื่อง อันดับห้า พังงา ห้า เรื่อง แล้วก็อันดับหกเนี่ยจะเป็นพวกอะไรอะลำปางสุราษฎร์นครนายกสมุทรสาครโคราชเชียงใหม่ สามเรื่องไอ้ผมดูแล้วนะ อ่าจังหวัดแล้วก็ภาคที่ได้ รับอานิสงส์นะครับจากกองถ่ายต่างประเทศนะฮะ จะเป็น กรุงเทพและปริมณฑลกับ จังหวัดในภาคใต้ครับ ซะส่วนใหญ่ ภาคใต้นี่ต้องเป็นฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งอันดามันนะฮะอืมเนี่ย กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน นะครับโอเค ไอการที่กองถ่ายมาถ่ายในประเทศไทยเนี่ยมันทำอะไรได้ไหมมันส่งให้ผลให้ ภาพยนตร์ของเราอ่าไม่ใช่ภาพยนตร์ ของเขาอ่ะเป็นการโปรโมทนะฮะโปรโมทการท่องเที่ยวบ้านเรา แล้วก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านเราให้ ให้มีความกว้างขวางอะฮะเหมือนกับส่งออกวัฒนธรรมของเราด้วยนะส่วนหนึ่ง พวกการกินอาหารต่างๆอะครับ ก็ผมอยากให้เนี่ย ตอนนี้ฮะ เป็นการให้ความรู้ด้วยนะฮะแล้วก็ พยายามเอาข่าวอะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่จริงอ่ะเมื่อวานมันมีข่าวน่าสนใจนะฮะก็โนแลนอะไรนะโนแลนนะครับที่เขาแยกย้าย กับ Warner Brothers อะฮะ ไปทำหนังกับอีกค่ายหนึ่งแต่ ผมดูแล้วคนคง คงรู้กันแล้วนะครับแล้วก็คงเล่ากันเยอะแล้วผมก็เลยเอาข่าวที่น่าสนใจแล้วก็เห็นไหมฮะ เจ้าป่าเขย่ากองถ่ายนะครับอ่าเป็น playlist ใหม่แล้วก็จะมีการพูดถึงกองถ่ายนะอ่าเนี่ยฮะกองถ่ายที่มาถ่ายที่ไทยแล้วก็ความเคลื่อนไหวของกองถ่ายหนังฮอลลีวูดนะฮะ บางทีมันก็จะมีการ การถ่ายใช่ไหมฮะพวก costume พวกอะไรในกองถ่ายเนี่ยเราก็จะเห็นกันนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม